นะต้องไปย้อน
อ๋อ
ใช่ครับ
ฟังเอา
อ่ะโดนโมลินะครับแล้วเกมนี้โดนโมลินะครับโดนโมลินะครับ
โรงเรียน เกิดบ้านเล็กครับสี่คนครับ
อยู่บ้านบ้านเล็กครับโอ้โหสี่บุมมาต่อยมวยครับเย็ดแม่
<laughs> ไม่ยืนมุมสี่โล
ไม่ไปลอยแพแบบพี่เจนี่หรอ
เฮ้ย
ไปลอยทำไมแพ
เฮ้ย
อยู่ฝั่งนู้นไม่เหรอบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ฝั่งนู้นไป
เขาไปลอย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายซ้ายเราซ้ายเราซ้ายซ้าย
ไปไป
โอ้โหโอ้โห
เขาไปลอยเขาไปลอยกับสาวสองคนเราจะไปกับขวาน
เฮ้ยก็ตายก็ตายก็ตายโมลินะ
กระต่าย
เอา
มึง
มึงโดนตีทีเดียวล้มนะมึงโดนทีเดียวล้มนะมึงเข้าตัวแล้วกรีดอ่ะ
ขวานแดงหรือเปล่า ขวานแดงหรือเปล่านะ แม่งเดินมา
กูอยู่ตู้ล่างเลยกูอยู่ตู้ล่างเลยกูอยู่ตู้ล่างเลยตู้ล่างเลย
ดัก โอเคกูพาไปอยู่กูพาไปอยู่
กูอยู่ตู้บนกูอยู่ตู้บน
เอาข้างบนก่อนแล้วกัน
สวยสวยครับสวยสวยสวยกูอยู่ตู้รูนะข้างบนกูอยู่ตู้รูข้างบน
มึงจะหันมาทำไมเราฮะ
อยู่ตู้รูข้างบนนะอยู่ตู้รูข้างบน
เออลากขึ้นไปตู้รูเลยเดี๋ยวปล่อยไปปั่นก่อนครับขอไปปั่นก่อนครับขอไปปั่น
ตู้รูเหรอ ตู้รูข้างบนอีกรอบนะ
โอเคโอเคโอเค
ก่อนครับขอไปปั่นก่อนนะครับ
สาวกับโม
ตู้รูไหนรูนี้หรอ
นี่แหละไม่ใช่รูนี้แหละ
หรือว่ารู
มาแล้วมาแล้วจันเจตู้ไหนตู้ไหนกูมาแล้ว
รูล้วงบนรูบนรูบนรูบน
รูบนรูบนรูบนรูเบน
รูบนเหรอ
รูเบนบาราค่า
ใช่ครับ
โอเคโอเค
ยังอยู่กับกูนะอยู่กับกูนะอยู่กับกูนะ
เดี๋ยวกูรีเสร็จแล้วกูบอก
กูอาจจะให้มันตีฟรีทีนึงนะ
ใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมัน
ไม่ต้องไม่ต้อง
เล่นโมบาย
มีคน
ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจเกรงใจอย่าเลยอย่าเลย
เหรอ
โรงเรียนใหญ่โรงเรียนใหญ่มันไปหาคนปั่นไฟนะครับระวัง
กูกูรีเสร็จแล้วนะกูรีเสร็จแล้วนะ
กูรีเสร็จแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยโหพับมา
ไป มันตามพี่เอกเหรอ
อุ้ย ใช่ใช่ใช่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่มามาบ้านใหญ่ได้ครับ
เล่นเล่นไปพี่เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไอเจเข้าตู้สิ
แป๊บนึงสิกูยังดีไม่เสร็จนะ
กูอยู่ห้อง
กูเอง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 
กูอยู่ห้องเด็กเด็กห้องเรียนอ่ะ
กูเข้าตู้รูกูเข้าตู้รู
รู้เรื่อง
มึงยัง
เข้าตู้รู
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้
รีไม่เสร็จมึงก็ออกมาสิ
เข้าเสร็จแล้วมันเสร็จพอดีพี่เอกวิ่งมาก็เสร็จพอดี อยู่ตู้รูพี่เอกตู้รูตู้รู
อยู่ตรงไหน
ตู้รู
สวย
ข้างบนข้างล่าง
เหรอเดี๋ยวกูพาไป
กูอยู่ตู้ล่างกูอยู่
อยู่ข้างบน
กู
ตู้ล่างไอ้ก๊อ
อยู่ข้างบนอยู่ข้าง
ตามใคร
ฟอยู่ตู้ไหน
บนกำลังกำลังพาไปรูกำลังพาไปรู
เข้าไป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 
โอเคตู้รูตู้รู
กูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่าง
กูอยู่ตู้
มันตาม
อ่ะ
รูอยู่ตู้รู
มันตามพี่เอกไปแล้วใช่ปะ
ไอ้ไม่ไม่มันพัง
พังประตูพังประตูพังประตู
มันพังพังประตูเฮ้ยลงไปแล้วลงไป
โอเคมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอ้า
ไม่ไม่เอาคาใจคาใจคาใจก๊อฟรอดดิก๊อฟ
พามาพา
มันตามใครอ่ะ
พามา ตู้รูนะตู้รู
เฮ้ยมันมี perk ไอ้นี่นะ perk doctor นะ perk doctor overcharge overcharge
ตู้รูครับตู้รูครับ
มันกำลังขึ้นมาอาจารย์มันกำลังขึ้นมา เอาอาจารย์อาจารย์อะไรเนี่ยเอ้ยอาจารย์จี
แล้วมันไปทุบประตูทำไมวะน่ะ
ไอเจมึงกระโดดว่าวเหรอ
มันทุบประตูเฉยเลยเดี๋ยวกูไปลงเข้าตู้ล่างผมไปเข้าตู้ล่างนะ
ได้ได้อาจารย์
กูปั่นกูปั่น
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยอาจารย์เจโดนจกเฮ้ยอาจารย์เจโดนจก
เฮ้ยมันเห็นกูมัน มันเห็นกู
จานเจมีเกมไหนที่มึงจะไม่โยนบ้างวะกูถาม
เฮ้ยอาจารย์เจโดน
มันก็ต้อง
ไม่ได้
จก
มีการมันมีการเรียนรู้นะไอ้เจตัวเนี้ย
โยน
เฮ้ยของตกด้วยของตกของตก
ดินดินดิน ดิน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 
จานจานหลุดเปล่า
ดินมันเป็นแผนของผมไงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมมันจะโดนตีของตกนะ
มึงหยิบขึ้นมาใหม่ก็ได้เจ มันไปหาใคร
ไอ้เหี้ยกูจะเข้าตู้ข้างล่างแล้วมันวิ่งมาตรงข้างล่างพอดีเอาไอ้ก๊อฟ
มันตีจานเจซ้ำ
อ่า
อ่าเฝ้า
เรียบร้อย
ตีซ้ำมา
แล้ว กูปั่นกูปั่นให้อยู่ใจเย็น
กูได้ครึ่งหนึ่งกูได้ครึ่งหนึ่ง
มันตีกูซ้ำมันตีกูซ้ำนะไอ้เด็กนั่นนะ
มาดีมาดีมึงมาดีมึงมาช่วยดิฮิวก่อนได้
ตีกูซ้ำมันตีกูซ้ำไอ้ก๊อฟ
พี่มาฮิวก่อนดิ
ออกมาข้างหลังคนนึงออกมาข้างหลังโรงเรียนคนนึงมันเล็งพี่เอกอยู่
ไอ้ไอ้เบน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 ฮิวก่อนเบนเบนฮิวก่อน
อ่า
ลงดิลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ตรงนี้แหละ
ลงมันมานะล้มนะมาล้มนะ
อ่า ไอเบนล่อไอเบนล่ออยู่ไอเบนล่ออยู่เบนล่ออยู่นะเบน
กูเนี่ยกู
เฮ้ยตกเฟสสองแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เนี่ยโดนตีไปแล้ว
เนี่ยเบนจะตกเฟสสองต้อง
มาเร็ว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 
มาแล้วกูมา
เอาเลยนะ
มาเร็วมาเร็ว
แล้ว
ต้องเอาเลยนะ
มาเร็ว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 
กูต้องเอาอ่ะไม่งั้นตก
กูบอกให้
ก็มันเดินออกดิมันจะเอาจานเจ
เฟสสอง สวยไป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 เข้าไอ้เบนไอ้กองเข้าตู้หน่อยกองเข้าตู้หน่อยตองเข้าตู้หน่อยจานเจเข้าไปเลยจานเจเข้าตรงนี้ไปเลย
ไปไปไปพี่ของตกพี่ของตก
What the fuck
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าตู้ล่างเข้า
เออนั่นแหละครับ
กูเข้าแล้วข้างบนกูเข้าข้างบนกูเข้าข้างบนไอ้เจมันไปหามึงเหรอ
ตู้ล่างกูเข้าตู้ล่างเข้าตู้ล่าง กูอยู่ตู้ล่าง กูอยู่ตู้ล่าง
จะจะ กูอยู่ตู้บนนะกูอยู่ตู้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 ขวามือมึงเบน
แล้วมันไปไหนแล้ววะ
ตู้
มันออกไปแล้วเอ้ยมามามาตู้รูตู้รูพร้อมยังตู้รูพร้อมยัง
เฮ้ยมันเลี้ยวไอ้สัส
จานเจ
เฮ้ย
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไกลจานระวัง
เอ
โดนผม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 โดน
อ
มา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 
ผม
ตบจี
ตู้รูมา
ไป
หอย
ตู้รู
ไปไปไปตู้รูตู้รูตู้
แม่งเลยจี
กูไป
รูตู้รู
หอยแม่ง
รอตู้ล่าง
ตู้รู
เลย
นะกูไปรอตู้ล่างนะ
ได้เลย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 
ลงไปเลยลงไปเลยไม่ต้องรอมันก็รู้สิเจ พา
กูอยู่
สวยครับ
ไปข้างล่าง
ตู้ล่างกูอยู่
สวยสวย
ก่อนได้ไหม
ตู้ล่างกูอยู่ตู้ล่าง
รวมพลังรวมพลังจีหอยรวมพลังจีหอย
จานเจจะ
มันจะตามมาปะ
ไม่ตามไม่ตามตามจานเจตามกูไอ้เหี้ย
ตู้ล่างตู้ล่างพี่เอกมาตู้ล่าง
กูไม่กูไม่ทันเดี๋ยวกูต้องเข้าพับมาตรงนี้ก่อนไม่งั้นไม่ทัน
สาวกระโปรงสั้น มึงซื้อบอหันใส่หนาพอตกแรงลงมา
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ยกูจะลงตรงนี้กูจะลงตรงนี้กูจะลงนี้กูจะลงนี้ไม่เป็นไรกูลงนี้ก่อนเดี๋ยวมันแบกเข้ารูเดี๋ยวมันแบกเข้าไปตรงนู้น <laughs> ไอ้เหี้ยมันไม่ทันน่ะถ้ากูโดดลงไปเลยกูแตกอ่ะ
ไอ้ก๊อฟ
อยู่ข้างบนไก่ก๊อฟ
กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ไอ้ก๊อฟกูอยู่ตู้รูไอ้ก๊อฟกูอยู่ตู้รูข้างบน
เรียบร้อยโดนดึง
ไอ้สัส มันไม่อุ้มมันไม่
ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟลงลงก๊อฟลงลงก๊อฟ
อุ้มพี่เอกอยู่ไหนวะใครอยู่ไหนวะ
กูอยู่ใต้ กูอยู่ใต้มึง
อุ้มเฮ้ยแต่ถ้า
โอ้โหเรียบร้อย
แต่ถ้าบังเอาหลุดนะ
สาวกระโปรงสั้นหนังสือบอหันใส่หนาเรามา regroup ไหมเรามา
เดินมือ
regroup ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออรีกูก่อนดีวะ
regroup heal ดีกว่าป่ะ โห
เฮ้ยไปไปรีข้างหน้าไปรีข้างหน้า
มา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 ไอเบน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 
พี่ข้างหน้าหน้าหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนอุ้ยช่วยแบบไม่
ช่วยได้
ไปก๊อฟไปก่อนไป
มีโอ้
เรียบร้อย
ก่อนไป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 ก่อน
ไอ้ก๊อฟมาหน้าโรงเรียนก๊อฟ
ก๊อฟมันตามมึงไปก๊อฟไอ้ไม่อุ้มไม่อุ้มกูอุ้มกูอุ้มกูเออนั่งเรียนไปก่อนนั่งเรียนก่อน
หน้าโรงเรียน อุ้มแล้วเหรอ
เรากำลัง regroup เรากำลัง regroup
เฮ้ยจังหวะช่วยกูระวังก้มเก็บไฟฉายด้วย
ประชาตกตรงนั้น
ไอ้มันเดินไปมันเดินไปนะมันเดินไปนะมันเดินไปนะเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้เก็บของเปิดตู้เก็บขวาน
ว่าไม่มาหรอกว่าไม่มาหรอก
เก็บเก็บเก็บของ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 มันเติมของ
เดี๋ยวกูเอาไปข้างหลังกูเอาไปข้างหลังพี่ยังไม่ได้ปัดเลยนะ
มาได้ไอ้มาแล้วมาไม่ทันไม่ทันไม่ทันไอ้เบนซ์ไม่ทันมึงต้องรออุ้ย
ได้บอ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 
เฮ้ยโอ้โห
เหี้ยแย่แล้วอย่างงี้
ไอ้เหี้ยปลาโดนได้ไงอ่ะเอาเลยละกัน
ไอ้สัตว์
ไหว
เอาดึงได้ดึงได้ดึงได้
บอกให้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 
เอ้ยโอ้โห
บอกนะ
ไม่เป็นไรมีแทงจานฉีกไปเลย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 ไปฮิวเลยฮิวเลยมีแทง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 
โอ้ไอ้เหี้ยมันปาข้ามหัวมัน มันปาข้ามหัวมันปาข้ามหัวมันปาข้ามหัว
มีแทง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 
มันตามมึงเหรอเจ
ไอ้ไม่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 นะ
เอกอยู่ โอเคพี่แทง
กูมีแทงกูมีแทงกูมีแทง
ไปจุกที่อื่นไปจุกที่อื่นก่อนนะไปจุกที่อื่นก่อนนะ
ไปบ้านปาร์ตี้นรกเลยไปบ้านปาร์ตี้นรกเลยบ้านปาร์ตี้นรกเลย
แทงสิ
ได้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 
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ไปไหนฮิวอยู่ไอ้จันเจมาฮิวก่อนจันเจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูบัก ไอ้สัตว์กูบัก
จันเจมาฮิวก่อน
อะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้
พี่เอก
กูบัก
โหไอ้ก๊อฟไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไอ้บล็อกให้กูหน่อย
กูบังกูบัง พี่เอกมันดัก
กูบักกูบักกูบักบอกโอ้ยเหี้ย
มามา มาบ้านปาร์ตี้นรก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจันเจฮิวก่อน
เอ้ย
ตัวล่างกูอยู่ตัวล่าง
มึงฮิวก่อนมันยังไม่มา
มาแล้ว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  กูนึกว่ากูบักไอ้เหี้ยทำไมส่องไฟฉายไม่ได้อ๋อทานกูหมด
ออกมาฮิวก่อนเร็ว
สรุปมันมาไหมสรุปมันมาไหม
ฮิวก่อนฮิวก่อน
มันยังไม่มามันยังไม่มามันยังไม่มาทาน
ยังมันยังไม่มากูดูให้อยู่กู
ทานกูหมด
โอเคโอเคโอเคโอ
ดูให้อยู่
เออเออกูตู้นี้กูตู้นี้
เคครับ
ตู้รูตู้รูตู้รูกับตู้ไม้
เฮ้ย มันไปตรงไหนวะน่ะ
ไอ้ก๊อฟ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนได้นะข้างบนได้นะข้างบนได้นะ
มามาข้างบนมาข้างบนมาข้างบน
ตู้ข้างตู้รูกับตู้รูมีแล้วนะตู้ข้างตู้รูกับตู้รูมีแล้ว
โอเคโอเค
เออ ไอ้ก๊อฟ
โดดสิถ้ามันจำเป็น
กระโดดไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยกูกูเข้าตู้แรกกูเข้าตู้แรก
ไอ้ก๊อฟมันมา
โอเคแก๊ปสวย
สวย
อ้าวโดนอีกดอกโดนอีกดอก
<laughs> มายัง มายัง
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยก๊อฟไม่เข้าตู้ไอ้ก๊อฟโดดลงมาทำไมวะน่ะ อยู่หน่อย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 
ไอเจอยู่ข้างล่างเหรอ
เอายังอยู่
อยู่หน่อย
ไม่ไม่ไม่กูกดแล้วกูแยกย้ายแยกย้ายหมดแล้ว
ไหน
อยู่ก่อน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 
กูหมดแล้วกูหมดไปแล้ว เอาเอา
ไอเจมึงไปให้มันเจอเหรอ
เรียบร้อย <laughs> หิวก่อน
เอา แล้วมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่เนี่ย
มึงมีเสียงร้องหรือเปล่า
ไม่กูยังไม่โดนแขวนไงกูโดนแขวนบ้าง
สไนป์แต่เจโดนสไนป์แล้ว
ไม่โดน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 
ไม่ไอ้เหี้ยมันหิวอยู่ข้างในซอกโง่ๆอ่ะไอ้เหี้ย
มึงโดน
เดี๋ยวกูปั่นก่อนแล้วกัน
กูยืนอยู่เฉยๆกูยืนอยู่เฉยๆมันได้ยินเสียงมั้ง
กูปั่นก่อนละกูปั่นก่อนละแต่เจมึงอยู่บนเสาไปก่อนนะ
มันได้ยินเสียงมึงเกาไข่
กูอยู่บนเสาแบบ
มันจะมาเติมขวานป่ะเจ
ไม่มีอีโก้ สวย
กูปั่นก่อน
ตายเลย
ก๊อฟสวย สวยก๊อฟ
ตายเลยเจเอ้า
สวยสวยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยโคตรดีเลยเลย
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟกูเล่นให้ก๊อฟ
จานเจโรนโมลีนะ
กี่วันนี้ เฮ้ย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 เออว่ะ
ไอ้ก๊อฟข้างบนปั่นได้กี่คน
มึงเข้าตู้สิมึงจะทำ
จานเจมาบ้านบ้านปาร์ตี้นรกเลยเดี๋ยวช่วยได้บ้านมาบ้านปาร์ตี้นรกอะ
ผมผมจะแทงหลังมันผมจะแทงหลังมัน ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ว่ะ
ไปได้มึงหลบขวานมันสิทีนึง้
โอ ย
เรียบร้อยแทงหนามไปแล้วด้วยใช่ปะ
โมลีแล้วเฟสสองแล้ว
ใช่ยังยังไม่แทงยังไม่แทง
เออ
เฮ้ยมันเอาโมลี่มานี่ว่ะไอ้ก๊อฟ
เรียบร้อยกูบอกแล้วว่าคิดถึงคนข้างหลังด้วย
ไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้กูโดดเปิดตู้ใส่มันไปเมื่อกี้
<laughs> โมลียังอ่ะ
ยัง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 อุ๊ยปิดมันจำเป็นอ้าวโอเค
ครบไว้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 
หัวแตก
<laughs>
หัวกูขาดเลยว่ะ
สี่เครื่อง
หัวขาดครับ
เอื้อเอื้อ มาหรือเปล่านะ
ภาพแบบนี้แม่งเหมือนที่บังกลาเทศเลย
ไหน
เอามาปลาหลอกมันเหรอ
ตัวเปลี่ยนเปอร์ไม่ทันนะครับ ไม่ต้องปั่นกันแล้วนะครับน้อง
มาแล้วนะมาแล้วนะ มันขึ้นไปข้างบนว่ะ
มันหลงเข้าไปข้างบนมันหลงเข้าไปข้างบน
มาไหน กูปั่นนะ
บันเลยบันเลย
เปิดตู้
มันไปเช็คตู้ข้างบนไว้ครับ
ใช่แล้ว
มีคนไม่ตั้งใจเล่นหนึ่งคนว่ะ
ไม่ตั้งใจเล่นตลอด
มึงกลัวมาปั่นดีกว่าวะสัตว์
มันไปแล้วนะไปทางไอ้เบนซ์
มันไปว่ะมันไม่กล้าเดินเข้าไปหามึงว่ะก๊อฟ
อืมเลย เลยเป็นที่เจอ ที่ผมมันจะมาหาปั่นแถวบ้านเล็กดีกว่า
ให้มึงออกประตูมาเจอกูเลยมีมีเครื่องอยู่เครื่องนึง
เฮ้ยมันมีอยู่เครื่องนึงเหมือนกัน
ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับน้องๆเดี๋ยวผมมานะ
ไอเจไปขี้อีกแล้วเหรอ อ่า
มึงมาบ้านปาร์ตี้นรกได้ปะ
มากำลังไป กำลังไปแล้ว
มาเด็ มาเด็ก๊อฟมาเด็ก๊อฟคนละที
พี่เอกเข้าไปตอนเลย เดี๋ยวกูแยกไปปั่นก่อน
กูมาแล้วอยู่ไหน
มาเด็
กูปั่นกูปั่นอยู่บ้านใหญ่ปั่นอยู่บ้านใหญ่
อยู่ตู้บนตู้บนตู้บน
รอกรับเจ้า
ตัวแกะตัวเทพนี่มันไหมลองจัดดูเลยครับ
เธอไม่จบ
ลองจัดดูลองทำอะไรเพื่อเกมดูบ้างเดี๋ยวก็รู้
เปิด
ระบบขับถ่ายยันเย่
ไปเปิดตู้ข้างล่าง
ไอ้ก๊อฟ
ระบบขับถ่ายมันน่าจะเสียนะครับเพราะมัน
มาแล้วครับมาแล้วไอ้ก๊อฟ
มันทิ้งไปแล้วพี่เอกออกมาฮิวหน่อย
เพราะว่า เอ้ยมันมาเครื่องที่ข้างล่างอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่กล้าเข้า
มันไปหาไอ้ก๊อฟโรงเรียน
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันไม่กล้าเข้ามาบ้านนี้แล้วอะ
โรงเรียน
มันไปหาไอ้ก๊อฟโรงเรียนว่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงรู้ได้ยังไงอะ
ก็กูดูจอมึงอยู่ไงเวน
โอ้
เอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยมันเอาสุดนะเมื่อกี้มึงระวังนะ
อุ้ยมันจะเปิดว่ะ มัน reflex มัน reflex แบบหันมาเปิดเลยวะ
มัน มันมันรีเฟกเด็กน้อยนะมึงระวังนะ
มันเครื่องนี้ไว้กูปั่นเครื่องนี้ไว้เนี่ยข้างหน้าพี่เอกซ้าย
เออ ไม่ได้มากดรู้รู้จัดดูเดี๋ยวจะไปสมัคร
ก็วนไปเพื่อนก็วนไป
วนไปวนไปวนไป
วนไป วนไป
มาเดี๋ยวมาบ้านใต้ดินเนี่ยมาบ้านใต้ดินดีมา
เฮ้ยหลุมเกิดกลาง
มันหลงไปไหนแล้วไม่รู้
เปิดประตูก่อนปะ
ถนนว่ะ
เออเปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดเลย
เปิดประตูให้เราไป
มันหลง
กูตาย
ลงไปรอเลย
ไปอยู่มันยังหลงอยู่บ้านนู้นอยู่เลย
ได้ไงวะ กูตายได้ไงวะไอ้ก๊อฟ
มึงไม่ตั้งใจเล่นไง
คนที่ตายคือคนที่เสียสละนะ
อยู่ไหนวะ
ไหนอะดูอีกทีดิ
ขอบคุณคิกานอนนะขอบคุณ
ออกเลยออกเลยไม่อันนี้แล้ว
ไปเถอะ
มันไม่เล่นแล้วเหรอ
เออมันหายไปไหนไม่รู้
อ้าวมีคนตายนี่อย่างเงี้ย
มันยืนรอบ
มี
ขอบคุณคิกานอน
อย่างเงี้ยมีคน
คนตาย
นะครับยี่สิบบาทนะ
อย่างงี้คือมีคนตายดิ
เฮ้ยพวกมึงแต้มเยอะกันจัดเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหสามหมื่นสอง
ใช่เหรอ ใคร
หมอลำอัศนี
เฮ้ย
เช็ดเค
หมอลำอัศนีสามหมื่นสองแสดงว่าโหดมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
มันมีแดกด้วย
เฮ้ยไอ้ไอ้นั้นหมื่นห้านั่งเล่นเล่นเล่นเกมเดียวกันปะเนี่ย
หมื่นห้าไงเล่นแบบแข่งไงแต้มมันได้น้อยอยู่แล้ว
คนแรกแต้มจะน้อยคน
เล่นเกมเดียวกันปะวะกูงงว่ะนี่ไงมีโน
ตอนแข่ง
เฮ้ย
วันด้วยเหรอเฮียอะไรอะ